สวัสดีนะคะ ชาวราศีมังกรนะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำปักหลังสิงหาเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้นะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง ช่องของเราดูตามสารหลักตะวันตกหากคุณลัคนาราศีมังกรและเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะคะ ถึง ยี่สิบ มกรานะ ก็สามารถเข้ามารับชมนะคะ คลิปวิดีโอนี้กันได้เนาะ มาดูกันคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะว่าความรักของคุณคนโสดจะเป็นยังไงนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าคนโสดนะคะ จะยัง โสดกันเหมือนเดิมเนาะมาดูกันชาวราศีมังกรคนโสด ไพ่ขึ้นสองดาบ ระวังปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฟันนะคะความคิดเยอะคิดมากนะ ปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ เข้ามาปัญหาในเรื่องของความสับสนในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่มันจะทำให้เป็นปัญหาหรือระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีเนาะอาจจะมีอารมณ์สองขั้วเข้ามานะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนาะจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจเราได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ถามว่าตัวชาวราศีมังกรอ่ะคนโสดเนาะคือคุณมีโอกาสที่จะมีคนเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่านะคะ คนเก่าๆในชีวิตเนาะ มีการวนเวียนกลับมาได้นะคะ ในปักหลังนี้เนาะ หรือเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่อาจจะมีการไปแอบซอง แอบมอง แอบติดตามชีวิตคนเก่า คนใดคนหนึ่งนะคะ ที่คุณอ่ะยังรู้สึกคิดถึงเขา นึกถึงเขา ยังผูกพันกับเขานะคะ ตรงนี้เนาะ เออ แต่ถามว่าคุณจะทำอะไรไหมกรณีถ้าเป็นคนเก่าทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำได้แค่ส่อง ทำได้แค่ดูนะคะ ชีวิตของเขาเนาะเออเพราะว่าจริงๆตัวคุณเองแอนรู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณไปส่องไปดูไปติดตามอ่ะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่เขาเป็นคนที่คุณเคยรู้สึกดีเคยรัก ซึ่งคนเก่าคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณกับเขาเคยอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาก่อน อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสภาวะของความคลุมคลุมเครือในความสัมพันธ์นะคะ แต่ความสัมพันธ์มันก็จบอะไรเงี้ย มันจบกันไปนะคะ แต่คุณก็ยังมีความคิดถึงเขาอยู่ นึกถึงเขาอยู่ แล้วก็ยังวนเวียนความรู้สึกให้กับเขาอยู่นะคะ ตรงนี้มันเป็นลักษณะของความผูกพันเนาะที่มันเกิดขึ้นมาแล้วทำให้คุณน่ะอาจจะมีความคิดถึงเขามากในช่วงปัก หลังสิงหานี้ได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมานะอือแต่ว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะชาวราศีมังกรอาจจะมีปัญหาที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ ให้คุณต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะ คุณต้องใช้ความอดทนมากๆในปัญหาที่เข้ามานะคะ เพราะมันอาจจะมีเรื่องราวแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ให้คุณต้องแบบใจเย็นอะเออบางคนเป็นปัญหาในเรื่องของเงิน บางคนเป็นปัญหาในเรื่องของงานนะคะ ที่คนอาจจะหาเรื่องเข้ามานะคะทำให้คุณแบบเหนื่อยล้าได้เนาะโดยเฉพาะในเรื่องของงาน ส่วนชาวราศีมังกรนะ คนที่โสดสนิทเลยนะคะ ในปักหลังนี้ต้องบอกเลยว่าคุณงานเยอะ นะสิบไม้ขึ้นมา งานเยอะงานยุ่งบางคนมีงานเก่าๆนะคะ ให้เข้ามาต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะ ตรงนี้เนาะได้นะมันก็เลยทำให้คุณหมกมุ่นอยู่กับความมั่นคงของตัวเองนะคะ ในเรื่องงานของตัวเองบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยนะ เดินทางไกลนะคะ เดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการประสบความสำเร็จของตัวเองนะ มากกว่าในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีมังกรก็เลยเป็นสภาวะที่แอนรู้สึกว่าคุณก็จะยังโสดอยู่นะ ก็มีโสดสองแบบนะคะไพ่ขึ้นว่า you deserve love จริงๆ คุณเป็นคนน่ารักนะ คุณสมควรกับที่จะมีความรักที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรคนโสดบางคนน่ะที่ยังคิดถึงคนเก่าไพ่บอกว่าอยากให้คุณปล่อยนะคะ ปล่อยเขาไปเนาะเออ ทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องไปนึกถึงเขานะคะ ให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะ กลับมาปรับสมดุลชีวิตของตัวเอง อารมณ์ของตัวเองนะคะ นั่งทำสมาธิลองคิดทบทวนนะคะ เรื่องในอดีตที่ผ่านมาเนาะว่าทำไมยังคิดถึงเขาอยู่ยังนึกถึงเขาอยู่ ให้ คือพอคุณน่ะ ไม่นิ่งในสภาวะของความรู้สึกอะ่ะ มันก็ทำให้คุณแบบจะสับสนอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องใช้วิธีการเอ่อทำสมาธิอยู่กับตัวเอง ลองทบทวนนะคะ อดีตที่ผ่านมาว่าคุณมีความสุขมากน้อยแค่ไหนกับคนคนนี้ที่เขายังที่คุณยังยึดติดอยู่นะคะ ถ้าคุณทำได้จริงๆคุณจะสามารถปลดปล่อยเขาได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่พอพลังงานของเราอ่ะปลดปล่อยคนเก่าไปแล้วอ่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามานะคะ ซึ่งจะเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เอ่อค่อนข้างดูดี เป็นคนเก่งฉลาด แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะไม่ได้เหมือนคนเก่าๆที่คุณเคยเจอเข้ามา แต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะว่าจะกล้าตัดพลังงานเก่าๆออกไปหรือเปล่านะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะอืมคนโสดนะคะ เราไปต่อกันสำหรับ คนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะว่าความรักของคุณนะคะ กับคนคุยนะ จะเป็นยังไงเนาะไปดูกัน พอดูความรู้สึกของชาวราศีมังกรนะคะ ที่จะมีให้กับ คนคุยนิดนึงว่าคุณเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะคะ กับ คนคุยของคุณนะ ในปักหลังนี้นะคะ มาดูกัน สิบดาบ เออ เออ รักมากก็เจ็บมากเนาะ โอเค โอ้ ชาวราศีมังกร ผู้น่าสงสาร ขอดูความรู้สึกของคนคุยของคุณหน่อยค่ะ ว่า ปักนี้เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ โอเค คือต้องบอกเลยว่าชาวราศีมังกรนะ ปักหลังนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากที่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยเนี่ย มันจะมีการจบเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะ ไพ่ขึ้นสิบดาบ ไพ่ขึ้นเดทนะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกได้นะคะ ธาตุลมเมถุนกุมกุมได้นะ ตรงนี้เนาะ คือความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อ อาจจะมีความต่างนะ ในด้านของความเชื่อ ในด้านของผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ คนเก่าๆนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่แบบมีการวนเวียนกลับมาเนาะ แล้วได้ไปรับรู้นะคะนะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ชาวราศีมังกรเองเนาะ ถามว่าคุณรักคนนี้ไหม หรือรู้สึกดีกับคนนี้ไหม ไพ่ขึ้นควีนถ้วย คือคุณรัก ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณมีความรักให้กับคนคนนี้นะคะ แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเนาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ไปมันก็เจ็บช้ำเปล่าๆ อยู่ไปมันก็เสียใจเปล่าๆนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะเทคนนี้ หรือว่าเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไปเองนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่า ให้ให้ให้มันจบไปแบบนี้ดีกว่า ดีกว่าคุณจะต้องมานั่งเสียใจ นั่งทุกข์ใจ หรือว่ารู้สึกไม่เติมเต็มกับความสัมพันธ์นี้ด้วยปัญหาของแต่ละคนที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนมีความต่างเยอะในด้านของอายุความเชื่อนะคะ ไลฟ์สไตล์ต่างกัน พื้นฐานทางการศึกษาต่างกันอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ต่อให้รักมันก็เหมือนแบบไปต่อไม่ได้อะประมาณนี้ แต่ว่าในบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการได้ไปรับรู้ว่าเขายังมีเอ่อความรู้สึกดีให้กับคนเก่าของเขา หรือว่าเขามีคนคุยนะคะ ที่เขารู้สึกดีด้วยอยู่อะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าต่อให้รักแค่ไหนเราก็ต้องยอมที่จะหันหลังจากความสัมพันธ์นี้มาดีกว่านะคะ ประมาณนี้ได้เนาะ ส่วนตัวเขาเองอะ เขาเสียใจไหมกับการที่ความสัมพันธ์นี้มันจบคือสามดาบอะคือเขาก็ hurt นะ ไม่ใช่ไม่ hurt นะคะ เสียใจเนาะ แต่ทำอะไรไม่ได้ จริงๆอยากกลับมาขอโอกาส หรืออยากกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วยซ้ำนะคะ แต่มันทำไม่ได้นะ เพราะในบางคนต้องบอกเลยว่าคุณไม่ได้แค่จบธรรมดา แต่คุณบล็อก <laughs> คือคุณอาจจะบล็อกนะคะ คุณบล็อกเขาหรือว่าคุณอาจจะ คือมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออมันไปต่อไม่ได้อะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อให้เขาอยากจะกลับมาขอโอกาส กลับมาขอคืนดี หรือกลับมาขอเออจากคุณอีกครั้งนึงให้คุยกับเขาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ท้ายที่สุดเราต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อท้ายที่สุดแล้วก็หันหลังให้กันไปนั่นแหละนะ เออ แล้วก็อาจจะมีการเยียวยา มีการทำความเข้าใจนะคะ ว่ามันคงจบแบบนี้แหละในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ต่อให้มันเคยมีความสุขในความสัมพันธ์นี้ซึ่งกันและกัน แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ มันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วมันตัดสินใจแล้วว่าไม่ไปต่อ ท้ายที่สุดแล้วคือมันก็จบนะคะ นะ ทั้งคู่ ทั้งคู่และเขาก็จะกลับไปเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วอยากจบไหม ไม่ได้อยากจบนะ ไพ่ขึ้นแปดถ้วยนะคะ เป็นสถานการณ์ที่มันต้องเดินจากกันไปทั้งๆที่ยังรักอยู่นะคะนะตรงนี้เนาะเออชี้ขึ้นมานะอืมสำหรับชาวราศีมังกรนะคะนะเออ สำหรับ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะตรงนี้นะคะนะเออก็ ไพ่ขึ้นรีทีท คืออาจจะต้องใช้เวลานะคะในการเยียวยาเนาะทั้งทั้งคู่และทั้งคุณและเขานะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะเออเข้าใจนะคะแล้วก็ทำใจนะอืมเพราะว่าปัญหามันมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้ในอนาคตอ่ะจะกลับมาได้ไหมจริงๆแอนรู้สึกว่าท้ายที่สุดเราจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไปมีความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนนะคะมันก็กลับมาไม่ได้นะโอเคจบไปแล้วเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่ ชาวราศีมังกรนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะจะเป็นยังไงเนาะใน ปักหลัง สิงหานะคะขอดูหน่อย ขอดูความรู้สึกของชาวราศีมังกรนะคะที่จะมีให้กับคู่ ในปักหลัง สิงหา ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับคู่ของตัวเองนะคะในปักหลังนี้เนาะไปดูกัน Wheel of Fortune คือความสัมพันธ์นี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะมีความสุขบ้างทะเลาะกันบ้างเถียงกันบ้างนะคะแต่ด้วยด้วยด้วยความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะคือคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณเขาให้อิสระและเขาก็เป็นคนที่เข้ากับคุณได้เข้ากับเพื่อนของคุณได้เข้ากับสังคมของคุณได้บางคนมีโอกาสเนาะในการที่คุณกับคู่เนี่ยจะได้มีการเดินทางไปเฉลิมฉลองไปเที่ยวนะคะอาจจะมีการเดินทางไปในลักษณะที่ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้นะคะตรงนี้เนาะที่มันขึ้นมาเนาะแล้วก็มันเป็นลักษณะที่แอนรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้าง happy นะกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะนะขอดูหน่อยว่าคู่ของคุณอะรู้สึกไงคุณจริงๆไพ่ขึ้นหกไม้คือเขาค่อนข้างชัดเจนว่าเขารักคุณนะคะแล้วก็รู้สึกดีกับคุณคือเขาอะเป็นสายแบบ take care ดูแลเอาใจใส่ห่วงใยนะคะใส่ใจเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆออกมาให้คุณได้รู้แต่บอกเลยว่าการที่คุณค่อนข้างรักอิสระการที่คุณมีเพื่อนเยอะแล้วก็การที่คุณมีสังคมอะลึกๆแล้วคนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการใส่ใจหรือไม่ได้รับการห่วงใยเท่าที่ควรนะคะเท่าที่มันควรจะเป็นนะคุณอาจจะไปโฟกัสในลักษณะของคนอื่นคนรอบตัวมากกว่าความรู้สึกของเขานะคะนะมันก็เลยจะทำให้สิ่งเหล่านี้ที่มันสะสมในความรู้สึกเขา มากๆอ่ะทำให้เขาเสียใจแต่คือคุณอ่ะอาจจะดูไม่ออกเพราะเขานิ่งนะคะเขาอาจจะไม่เคยพูดบอกคุณเลยด้วยซ้ำในความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเนาะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาน่ารักดีเขาโอเคเขาให้อิสระกับคุณคุณแบบได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนได้มีเวลาอยู่กับคนรอบตัวคนรอบข้างอะไรประมาณนี้แต่ลึกๆแล้วต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะ ก็มีความรู้สึกเหมือนกันที่อยากให้คุณน่ะมีเวลาให้กับเขาบ้างหรือว่ามีเวลาอยู่กับเขาบ้างนะคะตรงนี้เนาะก็ระวังในเรื่องของความน้อยใจของคู่ของคุณนะคะที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาแล้วมันจะสะสมจนมันทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะตรงนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะคนมีคู่นะคะอย่าละเลยความรู้สึกของคู่ของตัวเองนะคะตรงนี้เนาะแสดงความรักที่มีให้ต่อกันมากขึ้นนะคะแสดงความเข้าใจความห่วงใยความใส่ใจนะคะต่อกันและกันมากขึ้นเนาะแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะอาจจะต้อง เขาเรียกว่าให้เวลากับเขาบ้างนะคะหันมาดูแลครอบครัวหันมาดูแลความห่วงใยความใส่ใจหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของคู่ของคุณบ้างนะคะตรงนี้เนาะเออก่อนที่มันจะสายเกินไปนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะคนมีคู่นะก็มาดูนิดนึงไพ่นางฟ้ามีอะไรจะบอกจริงไพ่ขึ้น Deception เพื่อนรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะความรู้สึกของเขามากกว่าที่เขาอาจจะเก็บไว้อะไม่ได้บอกคุณคือเขา take care ดูแลคุณดีจนคุณอาจจะเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีเรื่องให้เสียใจอะไรแต่ลึกๆแล้วคนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าต้องการอยากได้ความรักจากคุณหรือว่าต้องการอยากได้เวลาจากคุณบ้างแต่คุณอาจจะไม่ได้ให้เขาซึ่งมันทำให้เขาอะสะสมสะสมซึ่งการสะสมนานๆในความรู้สึกมันจะทำให้ความรักที่มันมีต่อกันน้อยลงนะคะโดยเฉพาะความสะสมในด้านความรู้สึกที่มันไม่น่ารักอะ่ะเออพอเราสะสมไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่มีความสุขแล้วก็มีโอกาสที่ก็จะจบกันไปได้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องคุยกับเขาเปิดใจคุยกับเขาว่าเขาเองเนี่ยเอ่อ ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เขาอยากให้คุณน่ะเป็นยังไงกับเขาทำแบบไหนกับเขานะคะเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจเขามากขึ้นเพราะเป็นไพ่ควีนถ้วยน่ะเป็นลักษณะของคนที่แบบอาจจะดราม่าอยู่ลึกๆในใจหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกไว้แล้วก็ไม่ได้บอกหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่แบบ เอออยากให้คุณเดาใจเขาได้ว่าเขาชอบแบบนี้เขาชอบอะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ไงเพราะเขาไม่ได้พูดเนาะเราก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องคุยกันให้มากนะคะตรงนี้เนาะเพื่อให้เข้าใจนะคะในความเป็นเขามากขึ้นนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคนมีคู่นะคะก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ชาวราศีมังกรดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย